ทุกคนคะ ทุกคนเคยคิดไหมว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร แล้วเจ้านายอยากเป็นอะไรอ่ะ สนใจเป็นนักร้องไมค์ทองคำเหมือนฉันไหมจ๊ะ เออเดี๋ยวก่อนนะคะ คุณคือ ฉันคือลำไยไหทองคำ เดี๋ยวก่อนนะ เธอเป็นคนดีไหม เออ เอาแล้วไงทุกคน คุณลำไยไหทองคำ มันใช่เหรอ เขามาชวนเราคุยนะคะ โอเค เราก็ต้องตอบไปนะคะว่าดีค่ะ หนูเป็นคนดีที่สุดในสามโลกเลยค่ะ เป็นเด็กดีค่ะ เชื่อได้ เชื่อไหมคะว่าหนูเป็นเด็กดี อย่ามาโกหก คนโกหกต้องเจอแบบนี้ แล้วแล้วคุณเป็นใคร คุณจะมาแกล้งหนูทำไมคะ ฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ แต่ฉันอยากจะให้เธอ ค้นหาความฝันของตัวเองให้เจอน่ะ เธอชอบอะไร เธอโตขึ้นเธออยากทำอะไร เธอน่าจะคิดไว้บ้างนะ หนูก็คิดอยู่อะค่ะ แต่หนูคิดไม่ออก แล้วพี่พูดอะไรหรือเปล่าอะคะ เออ งั้นเข้าใจไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะให้พี่ซีนะคะ ไปอยู่ที่บ้านเขานะคะ คุณลำไย พี่คะ อย่าไป เฮ้ย เจ้านายเห็นเหมือนที่เหมียวเห็นไหม เห็นอะไร เห็นผีนักเรียนยืนอยู่ข้างฟุตบาทอะบ้าไปแล้วมันไม่มีหรอกผงผีอะไรในแบบนี้โอเคทุกคนเราตามเขาไป แล้วตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ บ้านของคุณลำไยไหทองคำแล้ว เชิญเข้ามาทางนี้เลยค่ะ แต่แบบคุณเขาแต่งตัวได้แบบว่าเหมาะกับการขึ้นเวทีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีปีกสีขาวบริสุทธิ์ แล้วก็ปีกสีแดงสวยมากๆเลยนะทุกคน เออพี่ก็คิดว่าบางทีเขาอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะ โอ้ย เจ้านายตึงตึงตึงว่าแต่เธอคิดออกหรือยังว่าความฝันของเธอคืออะไร ความฝันของหนูก็คือการได้กระโดดเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ได้นะ เธอต้องเริ่มคิดแล้ว เธออยากเป็นนางงามไหมล่ะ ตอนเด็กๆฉันเคย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มาโผล่ที่นี่ได้ไงคะเนี่ย แล้วคุณคือ ฉันคือลำไยไหทองคำตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆอะนะ ฉันเคยฝันว่าโตขึ้นฉันอยากจะเป็นนางงาม อยากจะเป็น Miss Universe โอ้โห ทุกคน ในแบบนี้เราสามารถที่จะทดลองเป็น Miss Universe ได้หรอ ดูเหมือนว่าข้างในเขาจะมีการแข่งขันอยู่นะคะ เราสามารถไปเดินสำรวจเวทีได้ว่าที่นี่เขาทำยังไงกัน แต่ดูๆแล้วสาวๆที่มาสมัครที่นี่เนี่ย รู้สึกได้เลยว่า ดูดิ โอ้โหชุดโคตรเป๊ะทุกคน แล้วดูพี่ พี่กลายเป็นเด็กน้อยไปเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะพี่ เราต้องมั่นใจในตัวเอง โอ้โห จัดเต็มขนาดนี้ หุ่นดี ทรงผมทุกอย่างคือเขาเป๊ะเวอร์มากๆเลยอะ แล้วเราจะไปสู้อะไรเขาได้อะ พี่คะ เราต้องมั่นใจในตัวเองสิคะ ดูอย่างหนูดิ โตขึ้นยังเป็นนักร้องไหทองคำได้เลย เออ มันก็จริงนะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันดีกว่าว่าที่นี่นะคะ จะมีสาวแซ่บขนาดไหนให้เรานะคะ ได้ดูเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต อุ้ยคนนี้ก็สวยมากๆทุกคนดู เราดูเวทีข้างในดิ โอ้โห ถ้าเกิดว่าเป็นน้องผู้หญิงนะคะ ก็ต้องมีสักคนละเอ้า ที่อยากจะเป็นนางงามนะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะทำตามความฝันของเราได้สำเร็จอ่ะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สวยจัง ว้าว หนูอยากใส่ชุดแบบนี้บ้างจุงเลย ความฝันของทุกคนก็จะเป็นจริงได้นะ ถ้าเราตั้งใจที่จะตามล่าหาความฝัน หูย คือแบบขนลุกเลยนะทุกคน คือแบบบรรยากาศดนตรีทุกอย่างนะคะ แสงสีเสียงคือแบบจัดเต็มมากๆค่ะ แล้วแบบมันทำให้พี่รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าพี่อ่ะได้ไปดูการประกวดจริงๆค่ะ แล้วแบบแต่ละประเทศอ่ะคือสวยกันทุกคนเนาะ นี่มันคือการจำลองที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ชมหน้าเหล่าสาวงามนะคะ ทุกคน ทุกคนชอบคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า มีไอซ์แลนด์ แล้วก็ top five ด้วยหรอ เฮ้ย คือแบบว่าทุกคนคือสวยจัดเต็มมากๆเลยนะคะ แต่พี่ชอบเสื้อเขานะ <laughs> เสื้อคือแบบว่าอนาคตมันน่าจะแบบเนียนได้กว่านี้นะทุกคน แต่คือการประกวดอะส่วนใหญ่เขาก็ใส่ชุดคล้ายๆอย่างนี้นะ ใช่แล้วล่ะ มันคือการอวดสรีระร่างกายที่แบบว่าสมบูรณ์แบบและ perfect อ้ายแย่แล้วค่ะพี่หนูโดนแช่แข็ง เอาเฮ้ย ทำไมนางงามทำกับคนดูแบบนี้ล่ะอ้า โอ้โห สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ย ชอบจังเลย หรือพี่โตขึ้นจะไปเป็นนางงามเดีย ไม่ทันแล้วค่ะพี่ เป็นยังไงบ้างสรุปคิดออกยังว่าอยากเป็นอะไร จะว่าไปแล้ว อืม ถ้าหนูได้เป็นนางงาม หนูคิดว่าหนูอาจจะไม่เหมาะค่ะ หนูอยากจะเป็น เอ่อ เป็นนักร้องไหมเจ้านาย เหมียวเคยเห็นเจ้านายร้องเพลง อ๋ออยากให้เป็นแบบแบ็คพิงค์ เออ ใช่ใช่ คือหนูอยากจะ เป็นนักร้องค่ะ งั้น อุ้ย นี่อะไรกัน ฉันจะทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ตอนนี้เราอยู่บนคอนเสิร์ตของ Blackpink และนี่คือ เออ น่าจะ จีซู ลิซ่า หรือเจนนี่ เอ๊หรือโรเซ่ ไม่รู้ว่าเจ้านายหูแต่เจ้านายก็เต้นได้สวยเหมือนกันนะ ใช่แล้วค่ะทุกคนใน map นี้นะคะ เราสามารถที่จะขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตกับ Blackpink ได้ทุกคน คือแบบ หูย คือดีมากนะคะท่าเต้นทุกอย่างคือเป๊ะเวอร์ทุกคนทายซิว่านี่เพลงอะไร เหมียวรู้เหมียวรู้เหมียวรู้เจ๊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 ดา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 โอ้ยเหมียวรู้เหมียวรู้เหมียวรู้ เหมือนมากทุกคนดู นานาบิวเฮ้ยแล้วนักดนตรีคือแบบเจ๋ง ดูมือกลองก็แบบตีอย่างเท่เลยทุกคน ทีนี้พี่จะพาทุกคนนะคะมาดูหลังเวทีกันสมมุติว่านักแสดงใช่ปะลงจากเวทีนะคะเขาก็จะลงทางด้านหลังเวทีหรือบางทีก็เป็นแบบว่ามีประตูลับนะคะตรงจุดต่างๆเห็นไหมมันจะมีเส้นอยู่นะคะเป็นจุด mark ใช่ปะพูดเหมือนพี่เคยไป <laughs> พี่ไปออกคอนเสิร์ตเลยเนอะทุกคนเออมันจะเป็นแนวๆนี้นะคะแล้วเวลาเดินข้างหลังมันมืดๆมันจะมีเส้นแบบนี้ให้เราเดินตามด้วยนะคะเห็นปะมันจะทำให้เราไม่สะดุดนะทุกคนเออคือแบบคุยขนลุกเลยคือแบบเหมือนเราอะได้ไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะหรือว่าทำงานเบื้องหลังก็ยังแบบคุ้มค่าทุกคนและแถมได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบเธอเป็นใครคะ คือหนูชอบพี่มากเลยค่ะหนูเต้นให้ดูนะคะ ดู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 พี่คะใจเย็นค่ะหนูว่าพี่ควรเออควรอะไรควรหยุดการ ใครก็ได้มาหยุดเจ้านายที